ผมแต่ผมก็เห็นแล้วมีนายตั้ม คนหนึ่งนะมันก็นั่ง แล้วมันก็มีคนติดตามมา2 คน แล้วมันก็มีการ วิดีโอคอลอะไรซึ่งคนของผมเห็นละมันคงจะต้องมีการแจ้งอะไรกับใครบางอย่างว่าผมอยู่ในสถานที่ตรงนี้ อันนั้นเราก็โอเคผมก็นั่งอยู่
ตั้มเป็นใคร
ผมทราบมาว่าผมไม่รู้จักเขาหรอกผมก็
ตั้มเป็นใคร
ถามชี้ไงพอหลังจากมีเหตุผมก็ถามชี้ไปในร้านว่าไอ้นั่นใครก็เลยถึงทราบมาว่าไอ้ตั้มคนนี้นะมันเป็นชิปปิ้ง นะมันเข้ามาที่ร้านเนี่ยมันก็เพราะว่ามันพานายตำรวจระดับรองเขาเรียกรองมา entertain มันก็คงมีธุรกิจอะไรมันทำธุรกิจถูกต้องมันก็คงไม่ต้องพาเจ้าหน้าที่มาถึงขนาดมาเปิด member entertain ระดับนี้เรื่องของมันแต่ไอการที่มันวิดีโอคอลแล้วบอกใครไปเนี่ยผมสังเกตแล้วนะซึ่งจะเป็นใครอันนั้นผมก็บอกโอเคเพราะสถานที่ต้องเข้าใจนะเราไปใช้ไปเที่ยวไปใช้บริการเนี่ยเราก็ต้องเคารพสถานที่เขานะเมื่อผมก็ดูเดี๋ยวมันจะมีเหตุไหมแล้วมันก็เวลามันก็ค่อนข้างจะพอสมควรแก่ ที่ผมมากันแล้วก็จะกลับนะก็ผมก็ถึงลงออกไปก็เพื่อที่จะกลับนะ ตรงที่เห็นที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
บันไดเลยใช่ไหมตรงบันไดใช่ไหม
ผมก็ลงปกติคนของผมก็ตามไปแต่ พอผมลงปั๊บเนี่ยมันก็มีรถมาเข้ามาอันนี้โดย สัญชาตญาณจริงๆ
รถอะไรที่เห็นเข้ามา
ก็ มันติด ผมมีคลิปทั้งหมดเอางี้เอาละอย่าไปขยายความต่อเดี๋ยวมันเป็นเรื่องของผมนะผมก็เห็นแล้วปั๊บไอหัวเหม่งนี่มันก็ลงมานะมันลงมาลักษณะรีบร้อนลงใช่ไหมลงปั๊บเนี่ยไอ้ที่ผมยืนเนี่ยผมก็มองเพราะปกติมันเจอผมที่ไหนที่ไหน
รถเก๋งหรือรถอะไร
มันจะต้องสวัสดีครับนะพี่นายแล้วก็แล้วแต่มันจะเรียกผมไม่เรียกถูกไหมแต่วันเนี้ยทรงมันไม่ใช่พอมันลงปั๊บมันเดินมาอ้าวใช่ไหม
น้องกอดอกอยู่ใช่ไหม
แล้วผมก็กอดอกผมก็ดูไงใช่ไหม
โอเค
แล้ว มันเดินมาเนี่ยมันไม่ใช่หนึ่งมันไม่ สวัสดีผมไม่ได้บังคับใครต้องมาไหว้ผมนะแต่ทุกครั้งเนี่ยไม่ว่าสถานที่ไหนๆที่มันเจอผมอันนี้ก็จะเหตุจากเรื่องไอ้สจ.โต้งที่ตายที่ปราจีนไหมอันนี้ก็อีกเรื่องนึงก็พวกมันอยู่ฝั่งไหนวันนี้ผมก็แน่นอนผมก็ยังอยู่กับพี่ธร ทุกวันไม่เคยเปลี่ยนใจ
ลงมากี่คนที่บอกอ่ะ
แล้วเอามันก็ลงกันมาหลายคนในรถคันมันก็ประมาณสัก5 คนได้แต่ตัวมันเนี่ยนั่งใช่ไหมไอ้ มันลงปั๊บตรงเข้ามานะ ไม่ไหว้ผมหนึ่ง พอมันเดินเข้ามาใกล้ผม มันพูดคำแรกคือเฮ้ยส่วนไอ้คำพูดอะไรที่มันพูดถึงไม่มีหรอกนะไอ้นู่นนี่อะไรมันก็พากสดของมันไปแต่มันไม่มีหรอกแต่พอขึ้นคำว่าเฮ้ยเนี่ยสำหรับผมความเป็นตำรวจเราเนี่ยมันไม่ใช่ แต่มันมาใกล้ประชิดตัวผมเนี่ยผมถามคำนะ สิ่งที่ผมก็พยายามยับยั้งก็คือว่าจริงๆมันเข้ามาระยะตรงนี้ผมต้องถีบมัน เพราะมันเฮ้ย ผมก็ดูอยู่ใช่ไหมผมก็ระวังอยู่อันนี้พอมัน มาเนี่ยมันต้องการเปิดไอ้เรื่องอย่างนี้ทุกคนก็ต้องเข้าใจถูกไหมเพราะเราไม่ได้มีเจตนาอะไรมันมาแบบอย่างนี้มันต้องการเปิดใช่ไหม
เปิดถึงขั้นเอามือมาถูกสัมผัสใบหน้าไหม
โทษนะมันก็ต้องผมก็หลบวันนี้มันมาใกล้ลักษณะที่โทษนะมันก็ต้องโดนนิดหน่อยใช่ไหม
โดนไหมโดนไหม
ก็นิดหน่อยมันจะไปอะไรนี่โอ้โห
แก้มไหนแก้มไหนของท่านรอง
ผมก็ไม่ต้องไปจำมันมั้งก็มันไม่ได้สนผมไม่ได้ไปสนใจงั้นผมก็ระวังอยู่แต่ผมก็อย่างที่ภาพนะผมก็มันก็สวนมันไปอ่ะก็สวนกับมันไปใช่ไหมมันก็คนของผมด้วยตอนนี้มันก็ลูกชุลมุนอะไรกันละภาพอย่างที่มันถ้าเห็นคลิปตลอดเนี่ย
ตอนที่ท่านสวนไปโดนไหมคะ
จะก็จะทราบ ก็ผมก็สวนมันก็โดนมันก็โดนมันก็ต้องโดนสิผมจะไปมันแค่อย่างนี้ไม่โดนยังไงอ่ะมันก็ต้องโดนแต่ก็ ที่มาพูดวันนี้ก็ทำความเข้าใจให้ที่ให้ไปบอกผู้บัญชาการนครบาลว่าผมไม่ได้เปิดนะเมื่อมันประสงค์นะก็ไม่เป็นไรผมก็พร้อม ตอบรับนะ
อ่ะโอเคผมถามว่าวันนี้ที่ท่านรองมาเนี่ยบชนเนี่ยท่านมาแจ้งความหรือว่ามาปรึกษาเรื่องอื่น
คือคดีเนี่ยมันผมก็ เรียนตรงๆนะมันก็ไม่ผมไม่เข้าทางใครเพราะว่าถ้าคือ คุณก็เห็นภาพอยู่แล้วว่ามันมีเหตุการณ์ไอ้คดีอย่างนี้มันจะต้องมีผู้เสียหายไหมแล้วมันก็ไปพูดชอดของมันนะ คุณก็ฟังมันพูดแล้วคุณก็ไปคุณมีหน้าที่ไหมหรือคุณทนฟังได้นึกว่าเหมือนดูทีวีฟังวิทยุคุณก็ฟังไปถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ความรับผิดชอบของ กองบัญชาการตำรวจนครบาล ผมก็มาบอกให้เขาว่า ถ้าคุณไม่ทำผมก็ทำคำตอบมันก็แค่นั้น
หมายความว่า ไม่ ได้แจ้งความแต่มาบอก
ผมจะแจ้งทำไม ถ้าแจ้งนะคุณอย่าลืมนะแจ้งปั๊บเนี่ย มันผมคนเดียวไหม คนของผมก็10 กว่าคนแล้วมันก็กลายเป็นอะไรชุลมุนต่อสู้แม่งกันมาอะไรกันไปใหญ่ตกลงนี่มันแล้วสุดท้ายเนี่ย จะจับทางผมมากกว่าจับทางมันเพราะอะไรมันมาเสร็จไอ้ที่มันเรียกตามมันก็เข้ากันมาอีกผมพูดให้ผมดูคลิปไปหมดแล้วนะที่เข้ามาเนี่ย15
สรุป
ตัว ไอ้3 ตัวเนี่ยก็คือไอ้ตัวหนึ่งคือไอ้ตั้มและอีก2 ตัวไอ้ที่เป็นทหารหรือตำรวจที่มากับไอ้ตั้ม ก็คือทั้งหมด18 ตัวเนี่ยมันเรื่องของผมแล้วอันนี้ใช่ไหมผม
โอเค ขออนุญาตท่านรอง
ก็จะส่งต่อให้แต่ถ้าคุณไม่รับ คุณปฏิเสธ ไม่เป็นไรนี่ผมมาเสิร์ฟให้ถึงที่แล้วเมื่อคุณบอก <laughs> คุณไม่อยากชิม
ต้องการให้บชนเขาดำเนินการยังไงกับเรื่องนี้
คุณ
ที่มาวันนี้
นี่ คุณเป็นตำรวจนะกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง คุณ นี่โทษ ชั้นต่ำ ไม่ได้แบ่ง ชั้นวรรณะนะ เฮ้ยคุณเห็นคุณก็ต้องเห็นนะเห็นแล้วแบบนี้คุณปล่อยมัน อยู่ ให้มันเล่นใช่ไหม
ไม่
มันเล่นกับโซเชียลก็ปล่อยมันเล่นไปผมถึงบอกว่าคุณยังทนได้
ผมขออนุญาตท่านรอง
เอาก็ผมก็จะได้รับรู้ความรู้สึก
ท่านรอง
นี่คือสิ่งที่ประชาชนเขามอบความไว้วางใจให้กับคุณไอ้เกิดกับคนอื่นไอ้กับผมมันเกิด
ขออนุญาต
ไม่เป็นไร ผมคิดตัดสินใจผมได้แต่เมื่อมันเกิดอย่างเงี้ยแล้วคุณนั่งอยู่บนเก้าอี้เนี่ยแล้วคุณคิดว่าไม่เป็นไรไม่มีอะไรก็เท่านั้นแหละที่ผมอยากทราบ
โอเคท่านรองขออนุญาตฮะนอกเหนือจากที่ท่านรองกับบังมัดเนี่ย ทะเลาะวิวาทกันแล้วเนี่ยยังมีลูกน้อง
คุณอย่าไปพูดว่าผมพูดนะผมถึงบอกว่าอย่าเอาผมไปร่วมกับมันเลยอย่างผมเหรอจะต้องไปทะเลาะผมก็พูดคำว่าผม
แต่มันมีการโต้ตอบกันอยู่นะ
ก็มันเปิดอะใช่ไหม
แต่รองก็สวน
เอาก็แล้วเอาคุณยอมไหมล่ะ
ในขณะที่ลูกน้องเนี่ย
อย่างนั้นชั่วโมงอย่างนั้นน่ะถูกไหมแต่ผมก็ควบคุมสถานการณ์ให้ได้แล้วกัน
และลูกน้องสองฝ่ายเนี่ยเข้าสู้กันไหม
เอาก็ถึงผมบอกไงถ้าเดี๋ยวดูคลิปเต็มมันก็กลายเป็นเรื่องชุลมุนต่อสู้แล้วตกลงเดี๋ยว ใครบางคนถ้าไม่ชอบผมแม่งก็จะมาวุ่นวายกับคนของผมผมไม่เป็นเกมของคุณหรอกคุณไม่ทำก็ไม่จะแจ้งทำไมโทษ
แต่การไม่แจ้งความ
คดีขี้หมา
อ้าวแต่การไม่แจ้งความคดีเนี่ยมันยอมความไม่ได้เป็นคดีอาญาแผ่นดินนะ
ก็หน้าที่เขาทำดิเขาเห็นขนาดนี้แล้วเขายังไม่ทำอะไรเขาก็ปล่อยเขาสิไม่มันหน้าที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกฎหมายมันเขียนไว้อยู่แล้วเนี่ยคุณจะนั่งแต่บนเก้าอี้อย่างเดียวคุณเห็นขนาดนี้คุณไม่ทำอะไร
รองกำลังบอกว่าถ้ารองไม่แจ้งความตำรวจทองหล่อต้องดำเนินการ
ทองหล่อเนี่ยนะพื้นที่เขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องคือต้องเข้าใจด้วยว่าหนึ่ง สถานประกอบการเขาไม่เกี่ยวนะผมก็ไปของผมนะสองพื้นที่ที่เกิดเหตุเขาก็ไม่ได้เกี่ยว แต่ไอคนที่มัน ผมถามว่าไอ้ตั้ม มึงโทรเรียกมันมานะมึงต้องคิดนะว่าถ้ามีเหตุในสถานที่แบบนี้มันเหมาะไหม ถ้าข้างนอกเอาไม่มีปัญหาอันนี้มันก็สดกันแน่นอนแล้วมันยังไงวันไหนก็ นี่ก็อีก
แต่หลักฐาน
ประเด็นที่ผมบอกเขาว่าเอ้ยอย่างนี้นะถ้าผมมันเจอกันข้างนอกก็ไม่ต้องบรรยายแล้วกันอะไรเกิดขึ้นก็ตามนั้นตามหน้างาน
แต่ที่ท่านรองระบุบอกว่าถ้าหากตำรวจไม่จัดการแล้วรองจะดำเนินการเองความหมายคืออะไร
มันไม่ต้องแปลความหมาย
แปลหน่อยที่
มันไม่ต้องตีความนะ
คืออะไรล่ะ
ก็คุณไม่ทำ ผมก็ทำส่วนผมจะทำอะไร เขาไปนึกคิดกันเอง
ไม่ได้
หมายความว่างานนี้มีล้างแค้นแน่นอนใช่ไหม
ภาษา ผมก็ให้มันใช้ชีวิตต่อไปให้มีความสุขเถอะนะ
ไม่ลองเป็นตำรวจเก่าว่าลองเขามีความรู้
ก็มัน ก็ด้านงานแล้วจะถามผมทำไมแล้ว
ลองมีความรู้เรื่องข้อกฎหมาย
ก็มันไม่ต้องบรรยายถูกไหมไอ้สิ่งเหล่านี้บางทีบางเรื่องมันก็ต้องเก็บไว้ในใจ ใจผมก็ไม่ได้มีอะไรจากเมื่อคืนเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไร
แต่มันมี
แต่ผมบอกอย่างเดียวนะทุกคนนะอย่าเพิ่งขยับรอพี่ก่อนพี่ขอคำตอบจากเขาถ้าเขาไม่ทำ วัน หลังจากวันนี้ ก็ พี่ ไม่พูดละทุกคนเห็นภาพเนี่ยนะทุกคนเห็นภาพเนี่ยไม่ต้องพูดนะ
เหมือนลอง ส่งสัญญาณอย่างหนังคาวบอยเลย
ก็ไม่เป็นไรไงถึงบอกว่าก็เดี๋ยวก็คอยถ่ายทำกันต่อไปแล้วกันนะ
บ้านนี้มันมีคือมีแปรนะ
มัน ถ้า กฎหมายบ้านเมืองอ่ะมันบังคับใช้ได้ผลจริงมันก็ไม่มีไอ้ชั้นต่ำพวกนี้โผล่หน้าออกมา ก็ ใครล่ะคือผู้คุมกฎ
หมายความว่าถ้าตำรวจไม่ดำเนินการตามกฎหมายเราก็ต้องใช้วิธีของเราเอง
ผมก็เดี๋ยวผมไปขอนอนฝันเอาก่อนว่าจะใช้วิธีไหนนะฮะ
ลองขู่หรือเปล่า
ยิ้มยิ้มอย่างเงี้ยผมไปขู่อะไร ผมจะไปขู่ใคร
แค้นนี้ต้องชำระไหมครับ
อะไรนะ
แค้นนี้ต้องชำระ
แหมมันไม่ใช่กระดาษชำระนะ
เสียหน้าไหม
เรื่องแบบนี้ไม่ได้เสียโถ
เสียหน้าไหม
ผม กระทั่งผมก็แหมตำรวจจับผมใส่กุญแจมือผมยังไม่เคยต้องมานั่งโพกผ้าเลยว่าโชว์ให้ทุกคนเห็นนะแล้วเดี๋ยวอะไรต่อไปก็นั่นแหละ คนอย่างผมมันแล้วเราใช่ไหมไอเรามาเพียงแค่ว่าคุณไปถามกันให้ ตรงๆแล้วให้มันรู้ให้ชัดเจนไม่ใช่มองแค่คลิปเดียวแล้วมา มองว่าผมหรือไปฟังมันพ่นน้ำลายแบบนั้นฮะเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมทำอะไรผมก็สบายใจ
แต่เขาอ้างว่ารองเนี่ยเคยไปรังแกเด็กลักรถในพื้นที่ทองหล่อ
นะ คุณคนอย่างผมนะคุณค่าคุณไปถามทุกที่ที่ผมไปเที่ยวนะโทษนะ พอผมไปเที่ยวที่ไหนนะเด็กรับรถวันนั้นน่ะคุณไปถามกันเองแล้วกัน พรุ่งนี้เช้ากับข้าวเลี้ยงได้ทั้งบ้านอย่างผมเหรอจะต้องไป
แล้วไปติงเรื่องของอดีตสจ.โต้ง
ก็
เสียชีวิต
มันใช่ไหมตัวมันไปยืนอยู่ฝั่งนั้นแล้วตัวมันทำมาหากินอะไรทุกวันนี้ ถึงบอกถ้าคุณ ไม่มี คุณไม่ทราบเลยใช่ไหม ผมก็โยนให้ไปทุกอย่างอ่ะคุณยังปล่อยให้มัน ทำมาหากินค้าได้ถูกไหม แล้ว ใครอ่ะใครล่ะไอ้ผมเนี่ยไม่เป็นไรหรอกมันก็อยู่ได้แค่ในดงในซอยมันนะผมเนี่ยไปไหนก็ยังปกติที่ไหนผมก็ไม่ได้กับมันเนี่ยนะก็ไม่ได้ ในสายตาผมอยู่แล้วนะไอ้ผมก็ยังมีปัญหาอะไรกับคนอื่นๆเยอะไอ้ผมที่ใช้ชีวิต ปกติก็คือไม่ปกติอยู่แล้วมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับผมเพียงแต่ว่าสัญญาณที่ผมบอกให้เขาทราบว่ามันอย่างนี้ เกิดตรงไหนก็ตรงนั้น นะ
ฝั่งนู้นเขาบอกว่าเขานั่งรออยู่ที่ซอยหมู่บ้านตลอด
ก็ โอ้ก็ให้มันนอนให้มันนั่งให้มันนอนไปปล่อยมันนะให้มันเดี๋ยวมันก็ไปเจอกันมันเรื่องอย่างนี้ไม่ต้องพูด
แล้วเขาเชิญให้ลองไปเที่ยวซาวน่าเขาจะไปไหม
ไม่ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสว่างนะมีธุระผ่านไปแถวนั้น
เอาถามจริงๆในฐานะรองเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยโอกาสที่จะคุยกับบังมัด
ก็ถูกผมบอกไปแล้วผมบอก ทาง เจ้าหน้าที่ที่เขารับผิดชอบไปแล้วอย่ามาต้องมาขอโทษอะไร มันคำพูดพวกนี้มันมามันก็ไม่ได้มาจากใจมามึงจะมาเล่นนะจะเอาสิ่งของเองแล้วเพื่อมึงจะอยู่ของมึงต่อไปได้เอามึงอยู่ให้มึงมีชีวิตใช้ ที่เหลือให้มีความสุขของมึงเถอะ
อันนี้ มีการให้ข้อมูลกับตำรวจเกี่ยวกับพฤติกรรมของคู่กรณีไหมว่าเป็นอะไรยังไงมีการให้ข้อมูลเข้าไหม
ผมถามว่าตำรวจเขาไม่รู้อะไรเลยเหรอ
ตรวจสอบ
ผมยังรู้ขนาดนี้แล้วคุณรู้แล้วไม่ทำแล้ววันนี้เหตุ กับผม ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมยิ่งกับผมบางคนเขาอาจจะไม่ชอบผมส่วนตัวพูดถึงเจ้าหน้าที่อันนี้เราก็เข้าใจเพราะบางเรื่องมันเราไปขวางผลประโยชน์เขานะก็สุดแล้วแต่ให้เขาก็ไปชั่งใจเอาเองระหว่างสังคมที่เขาต้องดูแลนะกับเรื่องส่วนตัวกับผมเขาแยกแยะไม่ออก
ความขัดแย้งมาจากเรื่องอะไรครับท่านรองพอจะบอกครับ
ก็ก่อนหน้านั้นมันเจอผมทุกที่นะมันก็นับถือผมอยู่คนมันก็รู้ประวัติมันนะมันออกมาคนมันเคยเข้าไปอยู่ข้างในมันออกมาเนี่ยมันก็ควรจะรู้ว่าจะทำตัวยังไงและผมก็มันไม่รู้เหรอผมก็เป็นอดีต ตำรวจ นะ
เขาบอกว่าสองประเด็นหลักคือประเด็นแรกคือเหมือนกับท่านรองเหมือนกับไปตีแล้วก็ไป แย่งพื้นที่ในการทำมากินของคนในพื้นที่และอีกเรื่องคือเรื่องไปหยามสจโต้ง
น้ องไอพี่เนี่ยมันเดือดร้อนจำเป็นขนาดจะต้องไปแย่งเด็กทำมาหากินเหรอไอพี่เนี่ยมีแต่พี่ได้พี่ไม่ใช้พี่ก็มีแต่แจกให้เด็กๆใช้มันคือพี่ถ้าน้องได้ทราบนะพี่ก็ไม่จำเป็นต้องมาโฆษณาตัวเองเรื่องแบบนี้ แต่สำหรับมันก็ไปมองเอาเอง มองเอาเอง
เอาอย่างนี้ท่านรองเหตุผลที่เขากล่าวอ้างมาสองเหตุผลเนี่ย รู้สึกว่ามันบางไปแต่ลึกๆแล้วเนี่ยเขาตั้ง
เอา ไอเหตุผลอะไรของมัน
เหตุผลเรื่องสจโต้งกับเหตุผลเรื่องเก็บเงิน
ที่เมื่อกี้บอกครับเรื่องหยามสจโต้งกับเรื่องที่เขา
ไอเรื่องสจโต้งเนี่ยใช่ไอเรื่องเก็บเงินไอเด็กรับรถอะไร
นี่ แต่
มันอาชีพของมันใช่ไหม
โอเค ผมถามว่าเหตุผลมันบางไปแต่เขาบอกว่าเขาตั้งใจที่จะมาตบหน้ารองเลย น้ำหนักตรงนี้รองให้ตรงไหน
คือ
เขาบอกเขารออยู่
กับการที่เขาตั้งใจมาตบหน้ารองเนี่ย
เขาไม่ได้เที่ยวที่ร้านนะ เขามาจากข้างนอกนะผมตอบถามแล้วไม่ใช่เขาทราบไอ้ตัวไอ้ตั้มเป็นคนโทรไปตามมันว่าผมอยู่ที่นี่มันก็เลยเข้ามามันก็ต้องการมาเปิด
ใช่
ก็ผมก็ แล้วมันความตั้งใจมันก็ตั้งใจ
แต่สองเหตุผลเนี่ย
ก็วันไหนผมตั้งใจของผมมั่งแล้วกันแต่ผมไม่บอกหรอกนะผมตั้งใจทำอะไร
แต่สองเหตุผลเนี่ยลองเชื่อไหมว่ามันจะทำให้เขาเนี่ยมาตบรองที่สถานบันเทิงเลย
นี่ ผมถามพวกคุณเลยนะ ไอ้อย่างมันเนี่ยคุณ ฟังมันพูดอะไรก็พูดได้ไอ้มันคำพูดนะคุณก็ดูลักษณะท่าทางก็ฟังไปแล้วสังคมก็มองได้ว่ามันยังไง
ลองเชื่อว่าเป็นเหตุผลอื่นไหม กับการที่คนขับรถมาตบหน้ารองถึงที่เนี่ย
คือถ้ามึงแน่จริงมึงก็ มาแล้วมายิงกูเลยสิอันนี้อีกเรื่องเลยไอ้อย่างนี้ก็อย่างนี้มึงกับกูไอ้อย่างนี้แน่ถูกไหมไอ้นี่มึงอยากจะมาเอาซีนกูโทษนะผมก็เห็นมีคนของมันอ่ะถูกไหมเตรียมถ่ายคลิปอะไรของมันนะช็อตไหนอะไรผมก็เห็นอยู่ไอ้ตัวนั้นเตรียมเพียงแต่มุมมันไม่ได้หรืออะไร ตรงนี้ภาพมันหลุดออกมามันก็อาจจะหลุดจากข้างในร้านนะกล้องวงจรปิดในร้านก็ทราบว่าเจ้าหน้าที่มันดูดออกไป
มองว่าบังนัดเนี่ยสร้างคอนเทนต์ตบหน้ารองเพื่อออกโทรทัศน์
ก็ มันจะให้มองเป็นอื่นไหม
อยากดังเหรอครับ
แล้วผมเนี่ยผมก็เป็นผู้ใหญ่อยู่ระดับอย่างนี้ ผม โทษนะไอ้อย่าง ตัดสุนอย่างมันนะผมเจอนะบางทีความเป็นผู้ใหญ่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้มันก็ไหว้เราแต่ผมก็ระมัดระวังตัวผมก็ยังบอกกับทุกคนว่าเฮ้ยมันไหว้เราก็รับไหว้แต่คุยผมไม่คุยด้วย เดี๋ยวมันมาโดนคือไอ้ในตัวมันที่มันทำมาหากินอะไรเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าผมเนี่ยไปร่วม อะไรใช่ไหมให้มันเปื้อนด้วยผมก็ยังบอกทุกคนใช่ไหมเพราะเดี๋ยวมันภาพมันมายืนคุยกับผมก็ไปตีความเดี๋ยวก็มันไปสร้างคอนเทนต์อะไรของมันพวกนี้นะมันก็นักเลงโซเชียลปล่อยมันเล่นของมันไปเถอะ
วันนี้ที่เข้าพบตัวทรได้มีการพูดเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
ได้เล่าให้ฟังไหมครับ
ผมไม่เล่าคือเป็นเดี๋ยวมันเป็นเรื่องความไม่สบายใจ นะผมไม่ได้เล่า ผมก็จะไปคุยเฉพาะในเรื่องที่เพราะว่ามันคดีมันพร้อมแล้วสำหรับการที่ พี่ธรจะต้องออกมาต่อสู้คดี นะในการที่จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานก็เป็นเรื่องการ ที่ควรให้พี่เขามีอิสรภาพแล้วออกมาถ้ามีโอกาสเขาก็ได้มาชี้แจงกับพวกน้องเพราะว่าคำตอบผมมันไม่ต้องถามผมไปเยี่ยมพี่ธรผมก็เยี่ยมไอ้ ก๊อฟ ด้วยไอ้คนยิงก็ผมถามด้วยผมทำงานตำรวจผมเจอพี่ทอนผมถามไอ้ก๊อฟแค่นี้มันก็จบละสำนวนของผมปิดได้ละแค่นั้นนี่คือภาษา ของเราการทำงานนะ ครับนะเอา
ท่านคะมันมีอีกเรื่องหนึ่งคือคลิปที่ออกมาเนี่ยมันมีผู้หญิงคนหนึ่งผมแดงๆคล้ายหน้าคล้ายกับสวหญิงมีไหมในที่เกิดเหตุ
คำผมว่าน่าจะเป็นพนักงานของทางร้าน เพราะที่ผมเห็นก็ถ้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสังคมไม่เห็นนะ ไม่เห็น ครับไม่น่า จะใช่ครับ
คนนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ ครับไม่ใช่นะ
วันนั้นลองเข้าไปอยู่ในร้านนั้นนานไหมก่อนจะเกิดเรื่องเข้าไปเที่ยวนาน
ผม เวลาผมไปสถานที่พวกนี้ส่วนใหญ่ถ้าใช้เวลาผมก็จะอยู่ในห้องส่วนตัว ห้องส่วนตัวพอเนื่องจากที่นี่ข้างล่างเขาเป็นฮอลล์เราก็จะมาดูก็จะมาอัปเดตหน่อยเป็นไงสถานการณ์ entertainment ขณะนี้สภาพเศรษฐกิจ นะในช่วงเวลานี้แล้วมันก็จะเห็นเพราะผมก็มาเป็นครั้งคราวแต่ก็จะทราบไงว่าอ๋อตอนนี้มันก็ drop ไปนะลูกค้าคนเที่ยวนั่นนี่นั่งสักพักแล้วในที่ที่มันฐานที่เปิดเนี่ยนะมันก็นานพอที่มันจะไปตามพวกมันได้
นานไหมครับ เป็นชั่วโมง
ซึ่งผม ไม่ถึง หรอกอันนี้ผมก็ไม่
แต่แป๊บเดียวนะ
ผมก็ดูในช่วงเวลาแต่ว่าเนื่องจากว่าพวกมันก็อยู่ในละแวกใกล้เคียงมันก็คงมากันทันเพราะมันมาเนี่ยรถมันมา2 คันแล้วมันก็ จากปากซอยไอ้พวกนั้นก็คงเป็นมอเตอร์ไซค์มันก็วิ่งเข้ามาอีกเพราะนั้นผมกาหัวมันไว้หมดแล้วนะไอ้15ตัวที่มาพร้อม มันแล้วก็ไอ้3ตัวเพราะนั้นผมก็ถึงบอกว่า คุณ ไปดูเอาเองใช่ไหม
มาแป๊บเดียวนี่มาหาพวกหรือเปล่าครับหรือว่าไงเอ่ยมาที่นี่ถ้าเราท่านบอกว่ามาเที่ยวตอนที่มาเที่ยวมาอยู่แป๊บเดียว
ใช่นะ หมายถึง ผ มเหรออ๋อไม่ใช่เพราะว่าในพื้นที่ไงถ้าเป็นในห้องข้างบนมันก็เป็นห้องส่วนตัวแต่หมายถึงในฮอลล์ที่เป็นมีดนตรีดังนั้นผมก็จะไม่นั่งนานหรอกเพราะมันสถานที่เปิดมัน
ระยะเวลาที่อยู่ในสถานบันเทิงแห่งนี้นานขนาดไหน
ผมมาก่อนตั้งแต่ร้าน เริ่มเปิดแต่ผมอยู่ข้างบนแต่ไอ้ที่ลงข้างล่างเนี่ยก็คือมันได้ใกล้เวลาร้านเขาปิดแล้วนะเวลาเกิดเหตุก็อย่างที่ทราบ
ช่วงค่ำ รวมหลายชั่วโมงไหม
มัน ก็ใกล้เวลาร้านจะปิดแล้วด้วยผมก็มานั่งดูนะสภาพ บรรยากาศข้างล่างโดยรวมสักพักหนึ่ง
สุดท้
แล้วมีเหตุอย่างนี้ด้วยผมก็สังเกตมันก็ไม่ค่อยเราก็บอกงั้นเรากลับใช่ไม่ใช่ไม่รู้เรา
ายให้เวลาตำรวจทองหล่อกี่วันกี่เดือน
ครับ คือทองหล่อเนี่ยเขาคงทำอะไรมากไม่ได้
บชน.นะฮะ
ให้บชน.
นะมันก็ควรเป็นเรื่องของกองบัญชาการนะที่บชน.
กี่วัน ให้กี่วัน
เขาพิจารณาตัดสินใจ มันก็
กี่วันกี่เดือน
ไอ้ใจผมอะนะ มันเรื่องอย่างนี้มันต้องให้เวลากันเลย
ประมา
ฮะ
ณกี่วันกี่เดือน
Deadline ไหม
ผมก็รับปากได้ว่าผมก็จะพยายามคุมสถานการณ์ที่ผมคุมได้ให้ไว้แล้วกัน
ไม่ใช่
นะแต่ถ้าเขาไม่ทำไงก็ตอนนี้ทุกคนคนของผมผมก็อยู่เติบโตมานะไอ้นครบาลมันก็บ้านผมอย่างที่ผมบอกมันหลายๆคนทั้งเคย
ถ้าต้องให้เวลา
นะอยู่ในราชการหรือข้างนอกเนี่ยหรือในทุกพื้นที่ในหลายสอนอของผมก็ขอให้มันเดินไปตรงไหนมึงเดินไปให้ดีแล้วกันมึงอย่าไปสะดุดหินล้ม
มีกรอบระยะเวลาให้ทางตำรวจไหม
หัวแตกเองกูไม่รู้
ก็กรอบเวลาหน่อยท่านเพราะว่าผมจะได้ถ่ายทำหนังกระบอยหลังจากนั้นล่ะ
ให้บชน.
คืออย่างนี้ไปเหมือนไปบังคับเขา
ไม่กดดันไม่กดดัน
เข้าใจไหมเรื่องแบบนี้เขา ถามจากเขาได้เลยนะ เขาผมมายืนตรงนี้น้องๆก็มากันเยอะแยะมันก็ต้องรู้แล้วว่าใจผมน่ะมันคิดอะไร
โอเค
นะ
ได้ขอบคุณครับ
นะ โอเค
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
นะ
โทษที
ขณะนี้ทางรองต่อเองนะครับนายสันธนะประยุรัตน์ก็กำลังเดินทาง กลับ ไปนะก็เดินทางกลับไป
ตกแตกตาย
จากข้อมูลนะครับเมื่อเช้าวันนี้นะ
แกต้องหลบ แกต้องหลบนี่อยู่แล้วปกติ
ทาง นายสันธนะประยุรัตน์หรือรองต่อที่เรารู้จักกันนะครับก็มาอยู่ที่บริเวณที่
เมื่อกี้เราไม่ได้ยื่นขามาตรงนี้ด้วยแหละมันจะไม่เห็นโลโก้ ปิดเลยนะ
สถานีที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลวันนี้แล้วนะครับสวัสดีครับน้องป.5 ครับของทางที่นครบาล น้องเขาก็เจอกันทุกงานครับไม่ว่าอย่างงานม็อบงานอะไรทุกอย่างเลยที่เป็นงานของนครบาลนะครับ ก็โอ้โหวันนี้คอมเมนต์ดุเดือดกันมากมายจริงๆวันนี้แหมผม โอ้โหคอมเมนต์มากันแต่ละคนต้องขอบพระคุณมากครับต้องขอบพระคุณมากครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับเพื่อนสมาชิกข่าวเจาะลึกทันเหตุการณ์และเพื่อนสมาชิกแจ็คนิว38ก็วันนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะลองต่อก็